สี สีสีสี อันว่าสีโจตัน สีกัปตัน สีทีโอเอ
สวัสดีครับ หลายคนอาจจะเห็นตอนคลิปเปิดรายการแล้วนะครับว่าทำไมอยู่ๆเอามุก ใบสีสู่ขวัญที่เป็นสีโจตันสีกัปตันนั้นเอามาเปิดให้ดูกันนะคะซึ่งความจริงแล้วอย่างที่บอกไปมุกนี้ก็มาจากในหนังเรื่องแหยมยโสธรภาค 2 นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ Entertainment History ไม่อย่างใดนะครับนี่คือเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นครับแล้ววันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ สีครับ เป็นสีทาบ้านไงแต่ว่ามันเป็นสีที่ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผลิตภัณฑ์สีส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนจะรู้จักกันดีว่าจะเป็นสีกัปตันนะฮะสี TOA ICI อะไรต่างๆมากมายนะฮะที่ถือได้ว่าเป็น สีทาบ้านที่ได้รับความนิยมสำหรับบรรดาช่างทาบ้านนะฮะที่ชอบแบบทาสีเติมสีสันของบ้านให้ดูสวยงามเหมือนอย่างบ้านผมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ2 ปีมาแล้วนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเป็นรอบๆตรงอันนี้นะครับ นี่คือ ใช้สีทาบ้านจริงในการทาและดูสิครับยังคงสวยงามยังคงแบบ พูดง่ายๆว่า สีไม่หลุดร่อนเลยทีเดียวนะครับ ที่เราเกริ่นมาตรงนี้เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงสี Nippon Paint ครับเป็นสีผลิตภัณฑ์สีคุณภาพของประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละซึ่งแน่นอนว่า เป็นผู้นำผลิตภัณฑ์สีที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราแล้วได้รับความนิยมมากมายนะครับแล้วก็อาจจะมองว่าสี Nippon Paint นั้นเป็นสีทาบ้านใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับแล้วหลายคนอาจจะมองว่า Nippon Paint เนี่ย ไม่ได้ทำการตลาดที่ญี่ปุ่นใช่ไหมความจริงคือ ไม่ใช่แค่การทำตลาดในที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะสี Nippon Paint เนี่ยส่งออกขายทั่วโลกรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับซึ่งแน่นอนคงจะเห็นในโฆษณาตัวหนึ่งของสี Nippon Paint ว่าเอ๊ะทำไม เอาสีสันต่างๆเนี่ยไปใส่ในสถานที่ต่างๆสำคัญระดับโลกซึ่งแน่นอนว่าหลายคนจะคุ้นเคยกันดีนะครับวันนี้ครับ แน่นอนว่าสีกัปตันเอ้ยสี Nippon Paint สิ <laughs> สี Nippon Paint นี่ถือได้ว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและก็แน่นอนว่าสี Nippon Paint เนี่ยไม่ได้มีดีแค่สีทาบ้านอย่างเดียวแต่มันมีผลิตภัณฑ์อื่นๆออกมาซึ่งแต่ละอย่างนั้นเชื่อว่าหลายคนคงจะจำกันได้หลายอย่างยังมีอยู่นะครับและหลายอย่างนั้นหายจากประเทศไทยไปแล้วแต่ว่ายังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้เราจะพาไปดูกรุสมบัติของสี Nippon Paint ที่ไม่ใช่แค่สีทาบ้านอย่างเดียวว่ามีอะไรบ้างครับ มาเริ่มกันที่สีนิปปอน 3 in 1 ครับสนามคุณสมบัติ <laughs> 3 คุณสมบัติในหนึ่งเดียวนะครับ ขออภัยที่พูดเร็วนิดนึงนะครับ สี Nippon Paint 3 in 1 เป็นสีทาอาคารบ้านเรือนที่สามารถแก้ปัญหาและป้องกันสาเหตุ ผุพังแตกกร่อนนะครับ ผลกระทบต่อผนังภายนอกของบ้านและก็ภายในของอาคารบ้านเรือนท่านได้ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็น สนาม <laughs> 3 คุณสมบัติในหนึ่งเดียวนะครับ ที่พบเห็นได้ คือสีอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นแบบมีแบบประมาณว่าคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น แต่ว่าของ Nippon 3 in 1 มันมีข้อดีที่ว่าสนามคุณสมบัติต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในหนึ่งเดียว มันเป็นยังไง อย่างแรกคือมันสามารถเช็ดล้างและลบรอยขีดข่วนได้แน่นอนครับ เด็กๆคุณหนูๆชอบเขียนวาด จินตนาการวาดภาพนู่นนี่นั่นมากมายบนผนังแต่รู้ตัวหรือเปล่าว่ารอยที่เราเขียนกันเนี่ย นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้เกิดบ้านไม่สวยครับ แบบนี้แหละ สีนิปปอน 3 in 1 ช่วยคุณได้ ปกปิดรอยแตกลายงาบน พื้นผิวผนังบ้านนั่นแหละนะครับ ผนังบ้านที่เรา พบเห็นกันเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า เวลาเราทาบ้านเสร็จใช่ไหมแล้วเราทาสีทับเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตัวบ้านนั้น มีรอยแตกลายงารอยแตกนู่นนี่นั่นโผล่ออกมาปัญหาจะเกิดครับ เพราะฉะนั้น Nippon 3 in 1 ช่วยคุณได้ เขาเรียกว่าเป็น เอาจุดอ่อนนะครับที่ ไม่พึงประสงค์เนี่ยมันทำให้ดูพึงประสงค์แล้ว ผนังบ้านจะเรียบเนียนขึ้นกว่าเดิม ที่สำคัญครับ ป้องกันน้ำรั่วซึมนี่ช่วงนี้เพิ่งจะผ่านฝนตกไปหมาดๆใช่ไหมน้ำท่วมนะครับ ผลพลอยต่างๆเนี่ยแหละครับ ผลกระทบตามมาอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าบ้านท่านเป็นบ้านที่สร้างด้วยปูนไม่ใช่บ้านไม้ที่แบบพังง่ายนะฮะ อยู่กับเราได้นานๆแน่นอน เพราะฉะนั้นสีนิปปอน 3 in 1 ช่วยคุณได้ป้องกันน้ำท่วมได้ดี เพราะว่าสามารถ ทาทับเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมที่จะเกิดขึ้นเวลาที่แบบ อย่างน้ำท่วมใช่ไหมฝนตกหนักๆใช่ไหมน้ำจะเข้าบ้านใช่ไหม มีสีนี้รับรองครับว่าเอาอยู่ครับ อย่างที่2ครับ Next นี่เป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของ Nippon Paint ครับ เป็นสีพ่นซ่อมรถยนต์นะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับ เหมาะสำหรับรถยนต์หลากหลายประเภทนะครับ ทั้งรถซีดาน รถสปอร์ตหรือแม้กระทั่งรถกระบะนะครับ ก็ต้อง มีสีผลิตภัณฑ์สีนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นสีพ่นซ่อมรถยนต์สำหรับเวลาที่แบบเกิดรถชนนะครับ มีรอยแตกในส่วนของกระจังหน้ารถกระโปรงรถอะไรมีสีนี้สีเดียวรับรองเลยครับว่าคุ้มแน่นอนและที่สำคัญเป็นเทคโนโลยีแห่งคุณภาพจากญี่ปุ่นที่ Nippon Paint ไว้วางใจนะครับ Next ครับ สีพ่นซ่อมรถยนต์มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจดังนี้ครับ Next Acrylic 320 สีทับหน้า อันนี้จะเน้นในเรื่องของ การทาไว้ทาสำหรับทับสีกันรอยก่อนหน้านี้เนี่ยให้มันกลับมาดูสวยงามนะครับ Next Acrylic 320 เบอร์ 69 Clear อันนี้เพิ่มความเงางามของสีตัวรถนะครับ แล้วก็มี Next Superior Hardener นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ แต่ว่าน่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันซ่อมแซมสึกหรอของ ตัว โครงสร้างของรถยนต์ที่เป็น กระจังหน้าเอยกระโปรงรถเอยอะไรเอยนะครับจากอุบัติเหตุนะครับ Next Superior 241 Top Coat Clear อันนี้ก็จะ เน้นแบบอันแรกอันเมื่อกี้เนี่ย เน้นเป็นสเปรย์แบบประมาณว่าฉีดเหมือน ชำระ ตัวรอยแตกใช่ไหมแต่อันนี้เน้นทาครับ อันนี้เน้นทานะครับ แต่ไม่รู้ว่าทาเรื่องอะไรนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Next Superior 500 Standard Thinner อันนี้ แน่นอนครับไว้สำหรับในเรื่องของการ ทาให้ตัวสีรถต่างๆ กลับมาดูเงางามเสมอ เพราะฉะนั้น Next ครับ เป็นผลิตภัณฑ์สีพ่นซ่อมรถยนต์เหมาะสำหรับรถยนต์ทุกประเภทที่ พบเจออุบัติ ขออภัยครับ ประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย และแน่นอนว่าถ้าสภาพรถของท่านมีปัญหา มีสีเหล่านี้ครับ รับรองว่ารถของท่านจะกลับมาดูเงางามและเหมือนเป็นรถใหม่ได้เสมอนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากรถที่ซากปรักหักพังให้กลับมาดูสวยงามด้วยสีพ่นซ่อมรถยนต์ Next นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะ สีพ่นซ่อมรถยนต์ Next ของ Nippon Paint ยังมีขายอยู่นะครับ ลองไปดูกันได้ เพราะว่าที่ Home Pro เอ่ยHomework จำชื่อไม่ได้ Homework หรืออะไรต่างๆเนี่ย มีขายอยู่นะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยเลเซอร์เลเซอร์ที่ไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะครับ เลเซอร์ครับเป็นสีสเปรย์อเนกประสงค์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแห่งความทันสมัยสำหรับ สีสเปรย์อเนกประสงค์ของทาง Nippon Paint นะครับ ซึ่งข้อดีของสีตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็น เขาเรียกว่าทำได้หลายอย่างครับ แน่นอนที่สุดคือมันสามารถ ใช้เหมือนแทนแบบสีทาบ้านได้ แต่หลักๆสำคัญของสีตัวนี้คือ จะเน้นในเรื่องของสีที่เป็นรถยนต์บ้างสีที่เป็นแบบ อุปกรณ์ใช้งานต่างๆนะครับเขาเรียกว่าซ่อมเขาว่าใช้สีนี้ในการที่จะเพิ่มสีสันให้สี ในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่รถยนต์อย่างเดียวนะรถจักรยานยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ให้ดูมีสีสันที่สวยเงางามไม่เหมือนใครนะครับ เป็นยอดเทคโนโลยีสีสเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเทคโนโลยีน้องใหม่ล่าสุดที่โอ้โหฮือฮากันอย่างมากเลย แล้วก็แน่นอนว่าใครเคยดูรายการ พวก Variety Game Show สมัยก่อนเราจะเห็นป้ายแบบเนี้ยป้ายเนี้ย ตามให้เห็นในหลายๆรายการต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ว่าเลเซอร์เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับ หลายๆรายการส่วนใหญ่ก็แน่นอน Workpoint ก็เจอ รายการของค่าย Triple Two สมัยก่อน3x2 ก็เจอหลายรายการตอนนั้นนะ จะมีป้ายเลเซอร์เนี่ยโผล่มันจะมี2แบบคือแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมยังไม่รู้ว่าไอ้เลเซอร์เนี่ยไว้ทำอะไรบ้าง แต่รู้ได้แค่ว่าเป็นสีสเปรย์อเนกประสงค์ที่สามารถทำได้108,900 และไม่ใช่แค่รถและไม่แค่เรื่องของรถอย่างเดียวนะ ใช้ไปยังผลิตภัณฑ์ในบ้านด้วยว่าเอ้ย สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่หลักๆคือมันเป็นสีสเปรย์อเนกประสงค์ที่เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดตัวหนึ่งของ Nippon Paint ที่ได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งหากพูดถึง Nippon Paint นะวันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังคงเป็นผู้นำสีทาบ้านอันดับต้นๆนะครับที่ยังคงขายอยู่นะถึงแม้ว่าการทำการตลาดโฆษณาของ Nippon Paint นะวันนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก สี แบรนด์สีต่างๆของคู่แข่งเนี่ย สรรหาอะไรใหม่ๆมาเยอะนะครับ อย่าง TOA แน่นอน ภาพจำที่หลายคนคุ้นเคยก็คือ Four Season กับ Super Shield นะครับ หรือแม้กระทั่งกัปตันก็ทำโฆษณาน้อยเนาะแต่ว่ายังพอมีให้เห็นชื่อบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนจะคุ้นเคยกับสีกัปตันอย่างดีก็คือ Parashield กับ สีกัปตัน Long Life นะครับ Beyer แน่นอน อันนี้ครอบคลุมหมดเลย สีสเปรย์ผสมก็มี สีทาย้อมไม้ก็มีและหลักๆ คือสีทาบ้านที่เขามีคุณสมบัติที่น่าสนใจคือ ป้องกันความร้อนจากความเย็น เบเยอร์คูลนั่นแหละหลายคนจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็แน่นอนครับช่วงนี้ใครคิดจะสร้างบ้านซื้อบ้านใหม่ๆเนี่ยก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับ สภาพบ้านที่คุณใช้ด้วย ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็ควรจะซื้อสีที่แบบ เอาง่ายๆไม่ต้องใช้ไทยเยอะนะครับ เอาให้แบบเป็นพอดีพอดีก็พอ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบบ้าน เอาง่ายๆทาวน์โฮมทาวน์โฮมแน่นอน แต่งเติมสีสันได้ บ้านเดี่ยวก็ได้ บ้านแบบหรูหราต่างๆก็ได้ เพราะว่าการที่จะเลือกซื้อสีทาบ้านสักอันหนึ่งเนี่ยต้องดูด้วยว่าสีสันในที่เราซื้อเนี่ยมันตรงกับคอนเซ็ปต์ของบ้านที่เรา ดูไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกสีทาบ้านที่ดีต้องดูด้วยนะคะว่าสีแบรนด์ไหนโดนใจมากที่สุด ปลอดภัยจาก สิ่งต่างๆก่อนหน้านี้หรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหลายอย่างมากมายนะครับแน่นอนว่าการเลือกสีที่ดีนั้นก็จะช่วยให้สีทาบ้านของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานอย่างน้อยไม่ว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมหนักหนาขนาดไหนแดดแรงขนาดไหนอะไรยังไง พายุเข้าเอยอะไรเอย บ้านของเราที่ทาสีตอนสร้างเนี่ยจะอยู่คู่กับเราไปอย่างน้อย 5-10 ปีขึ้นไปครับ ปัจจุบันนี้นะครับสี Nippon Paint ถามว่ายังคงทำการตลาดในประเทศไทยอยู่หรือไม่คำตอบคือยังมีอยู่นะครับและแน่นอนว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ยังมีขายอยู่เช่นกันเพียงแต่ว่าเรื่องของโฆษณาการทำตลาดกันต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เห็นทางทีวีเท่าไหร่หรือสื่อโซเชียลเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก เรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ชื่อของ Nippon Paint ยังพอได้ยินอยู่บ้างแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ก็ยังพอมีให้ซื้อกันอยู่บ้างแต่ถ้าพูดถึงสี Nippon Paint ที่ได้รับความนิยมต้องคงหนีไม่พ้น Nippon Extra UV 2000เป็นสีสำหรับปกป้องจากแสงแดดนั่นแหละแล้วก็เป็นสีที่ได้รับความนิยม อยู่ช่วงหนึ่งเพราะช่วงนั้นก็โอ้โหเข้ารับปี 2000 ด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นของสีตัวนี้คือไม่ได้แค่ทาในบ้านอย่างเดียวนะ ไม่ได้ทาแค่ในบ้านและนอกบ้านอย่างเดียวนะยังสามารถใช้ทาในอาคารพาณิชย์อีกด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังมีสี Nippon Paint ผลิตภัณฑ์อื่นไหนที่หลายคนนึกถึงกันก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะตามไปอ่านให้นะครับและนี่คือเรื่องเล่าสิ่งเหล่านั้นใน EP นี้นะครับซึ่งต้องบอกกันว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยู่ๆนึกขึ้นมาแล้วอยากจะทำเนี่ย จริงครับ <laughs> เป็นเรื่องจริงเพราะว่า วัตถุดิบที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้คือค่อนข้างตันครับแต่ก็จะพยายามสรรหาอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอหลายแบรนด์ที่เราไม่ค่อยได้คุ้นไม่ค่อยได้ยิน จะพยายามนำมาเสนอกันอีกแน่นอนนะครับรวมถึงแบรนด์เขาเรียกว่าสไตล์คล้ายๆกันอย่างสีกัปตันก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจด้วยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในภายหลังนะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์ช่อง Chomgundam Channel ด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกดติดตามกันด้วยเอาใหม่ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Chomgundam Channel ด้วยนะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆให้ได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ